สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ เดี๋ยวมาเปิดดวงของคุณในครึ่งปีแรก 2565 เนาะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างก็อยู่ระหว่างเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ <coughs> ใบแรก The World สวยหรูนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เตรียมตัวรับความโชคดีได้เลย นะ ใบที่สองโอ้โห10ถ้วย5ไม้เท้า <laughs> ในหัวสับสนนะ โอ้4เหรียญนะคะ6ถ้วย3ถ้วย ว้าว มีแต่ไพ่แบบดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เด็กถือดาบ โห ควีนเหรียญ Judgment ควีนดาบนะคะ ดวงของคุณในครึ่งปีแรกนะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เตรียมตัวรับความโชคดีนะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีความทุกข์ยากมีความลำบากมาเจอแต่อุปสรรคเจอแต่ปัญหามานะคะ ดวงของคุณมีเกณฑ์จะหลุดพ้นแล้วนะคะ มีเกณฑ์จะหลุดพ้น อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันแย่ๆหรือมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางไกลการได้ไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้ก็ได้บางคนได้ย้ายที่ทำงานก็ได้นะคะ พ้นจากความวุ่นวาย นะคะการมีชีวิตที่ดีขึ้นการประสบความสำเร็จหรือการมีชื่อเสียงหรือใดๆก็ตามนะคะเอาเป็นว่าชีวิตคุณมีความสุขขึ้นแน่นอนนะคะ The World มาคู่กับ10ถ้วยอีกต่างหากนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะค่อนข้างที่จะบริบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการประสบความสำเร็จช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะยืนยันเลยว่าจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะก่อนหน้านี้ที่มัน ชีวิตที่มันย่ำแย่มันกำลังผ่านพ้นไปแล้วนะคะคุณถูกจับให้ไปอยู่ในสถานที่ที่มันดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการงานสถานที่อยู่หรืออะไรใดๆก็ตามแต่เนาะมีความสุขมากขึ้นแหละนะคะตอนนี้ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการพลิกฟื้นขึ้นมา เนาะ ได้รับการช่วยเหลือแบบนี้เป็นต้นไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือว่า อะไรใดๆก็ตามนะค่อนข้างที่จะดีหมดเลยในชีวิตคุณเวลามันดีเนี่ยมันจะดีแบบยกแผง นะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงานหรือว่าครอบครัวก็ตามความรักก็ตามนะคะทุกอย่างมันจะดีขึ้นหมดเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งและไพ่ใบแรกเป็นไพ่ที่ดีมากๆเป็นไพ่ The World นะ เป็นไพ่ The World <coughs> เป็นความโชคดีคล้ายๆกับ The Sun น่ะแต่ The Sun จะโชคดีแบบสุดๆแล้วนะคะใบนี้ก็รองลงมาอย่างนี้เป็นต้น นะคะแต่ว่าในหัวของคุณเนี่ยมันมีความขัดแย้งนะ ความคิดของคุณตอนนี้ มันค่อนข้างสับสนแล้วก็ขัดแย้งนะคะให้คุณสงบสติระงับอารมณ์นิดนึงนะเพราะว่าแม่หมอมองแล้วว่ารอบตัวของคุณค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวมีความโชคดีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและความรักนะคะการเงินมีควีนเหรียญมี4เหรียญขึ้นมาเพราะฉะนั้นความมั่นคงมาแน่นอนแหละนะคะ บางคนอาจจะแบบเป็นช่วงเก็บหอมรอมริบหรือว่า เขาเรียกอะไรอะมีเงินนะแต่ว่าไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรมากมายอย่างเงี้ยบางคน หาที่เก็บออมแบบนี้เป็นต้นด้วยก็ได้หรือว่าตัวคุณเองนะบางทีหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ใช้ชีวิต เขาเรียกอะไรค่อนข้างที่จะเก็บตัวเนาะ เก็บตัวหรือบางคนแบบเหงาๆแบบนี้ได้ด้วยนะคะแต่ชีวิตค่อนข้างที่จะมีความสุขขึ้นเนาะมี10ถ้วยขึ้นมานะคะ3ถ้วยขึ้นมามีเกณฑ์เกี่ยวกับการได้รับไปงานเฉลิมฉลองหรือตัวคุณเองบางคนได้แต่งงาน แบบนี้เป็นต้นนะคะบางคนเจอคู่บางคนได้แต่งงานกับชาวต่างชาติอะไรแบบนี้นะคะต่างชาติต่างภาษาเนาะชาวทางไกลแบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขหรือไม่ถ้าไม่ตัวคุณเองแต่งคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปร่วมงานเฉลิมฉลองนะคะหรือว่างานแต่งงานก็ได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ด้วยนะคะเป็นคนที่คุณรู้จักเนาะ เนี่ยนะคะแล้วก็ ตัวคุณเองนะคะอาจจะมีคนทางบ้านสนับสนุนคุณอยู่นะคะไม่ค่อยที่จะเดือดร้อนอะไรเป็นช่วงที่คุณสุขสบายมากขึ้นนะในขณะนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรเองก็ตามก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนักแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินเองนะคะแต่ว่าให้คุณระวังแค่ความคิดของคุณหน่อยเนาะเพราะว่าความคิดของคุณช่วงนี้นะบางทีเนี่ยมันเป็นความคิดที่ค่อนข้างขัดแย้งบางทีทัศนคติหรือความคิดของคุณอาจจะไม่ไปตรงกับคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะมันทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดความคิดที่มันฟุ้งซ่านอะไรแบบนี้เนาะหรือตัวคุณเองคุณอาจจะปวดหัวบ่อยๆเนื่องจากการคิดมากก็ได้คิดเยอะคิดฟุ้งซ่านอะไรแบบนี้นะมันทำให้แบบ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเก่งนะแล้วก็มีความคิดที่มันเด็ดเดี่ยวเวลาคุณจะคิดคุณจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยคุณจะตัดสินใจได้เด็ดขาดนะคะตัดสินใจได้เด็ดขาดตัดสินใจได้ถูกต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในตัวเองพอสมควรเลยแหละนะคะ แต่ก็ เป็นคนที่เก่งนะคะเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นช่วงที่ตอนนี้ชีวิตคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ด้วยนะคะมีเสน่ห์นะ ในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเป็นอะไรที่ดีทีเดียวนะคะการเงิน หลั่งไหลเข้ามานะคะไม่ได้เขาเรียกอะไร ไม่ขาดมือนะเรียกว่าการเงินไม่ขาดมือนะคะมีเข้ามาเรื่อยๆ บางอย่างอาจจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยกันภายในครอบครัวแบบนี้เป็นต้นด้วยก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้ บางคนอาจจะไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยมากมายอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนอาจจะใช้เงินไปเกี่ยวกับการแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณจะเป็นพวกที่แบบคล้ายๆอะไรรสนิยมค่อนข้างสูงชอบความทันสมัยอะไรเงี้ยแต่งตัวทันสมัยแบบนี้เป็นต้นนะคะเกณฑ์เรื่องการใช้เงินอาจจะเป็นแบบนี้ด้วย เนาะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักดีกว่านะคะความรักนะคะ มีเกณฑ์เจอรักต่างวัยเจอชาวต่างชาตินะคะไม่เขาอ่อนกว่าคุณคุณก็อ่อนกว่าเขาได้หมดเลยนะมีเกณฑ์เจอรักที่ดีสามารถสานความสัมพันธ์เป็นครอบครัวได้หรือบางคนมีเกณฑ์แต่งงานอะอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงาน เนาะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจอคู่แท้ นะคะเจอคู่แท้ไพ่เดอะเวิลด์นี่เป็นไพ่ที่เจอคู่ได้นะแล้วคุณมาเจอ10ถ้วยเจอ3ถ้วยอีกนะคะมีเกณฑ์ค่อนข้างสูงเกี่ยวกับเรื่องของการเจอเนื้อคู่หรือว่าได้แต่งงานบางคนเจอกันแล้วนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวกับเรื่องของคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานนะคะ บางคนมีเกณฑ์อยากให้คนรักเก่ากลับมา แบบนี้ได้ด้วยนะคะจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่สานความสัมพันธ์กันใหม่เป็นบางคนเป็นรักต่างวัยแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเป็นช่วงนี้เนี่ยอยากให้ความรักเก่ากลับมามีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะแต่ตัวคุณเองอาจจะยังมีความคิดขัดแย้ง เช่นนะคะคนใหม่คุณก็เจอคนเก่าก็กำลังจะกลับมานะคะมันเลยเป็นความคิดที่ค่อนข้างที่จะขัดแย้งว่าคุณจะเลือกยังไงดีมันค่อนข้างที่จะสับสนสำหรับบางคนบางท่านนะอาจจะไม่ใช่ทุกท่านนะคะ แต่เท่าที่แม่หมอมองเนี่ยคนเก่าก็มีเกณฑ์กลับมาคนใหม่คุณก็ได้พบแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็เข้ากันได้ด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกดี มันก็ค่อนข้างยากหน่อยละที่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกใครอะไรแบบนี้นะค่อนข้างที่จะมีความสับสนนิดหน่อยในช่วงนี้นะคะ ความสับสนของคุณอาจจะเป็นเกี่ยวกันในเรื่องของความรักเนี่ยแหละซะส่วนใหญ่นะคะ ตัดสินใจไม่ได้คิดไม่ตกอะไรแบบเนี้ย นะค่อนข้างที่จะ ขัดแย้งในตัวเองขัดแย้งในความคิด นะ อย่างที่บอกส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์พบรักนะส่วนคนมีคู่ก็ค่อนข้างที่จะ มีความสุขเลยทีเดียวแหละนะคะค่อนข้างที่จะมีความสุขกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบช่วยกันเก็บเงินนะคะเก็บเงิน แบบนี้ได้ด้วย นะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะไพ่ไม้เท้านะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะไม่ค่อยเด่นนักนะมีห้าไม้เท้าขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งระวังมีเกณฑ์ขัดแย้งกับเจ้านายนะผู้ที่เป็นหัวหน้าเรานะคะหรือถ้าคนทำธุรกิจก็คือเป็นลูกค้าแบบเนี้ยนะ มันก็จะมีทั้งในส่วนเข้ากันได้แต่ในความขัดแย้งมันก็มีความขัดแย้งในนั้นด้วยเหมือนกันนะคะด้วยหนึ่งและทัศนคติหรือความคิดเห็นมันไม่ตรงกัน แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งตัวคุณเองแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็แน่วแน่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดความขัดแย้งแบบนี้กันได้ด้วยนะคะ นะมีเกณฑ์ทะเลาะกับเจ้านายหรือขัดแย้งกันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะแต่ว่า มันก็ขัดแย้งอะนะคะมีเกณฑ์การอาจจะมีปากเสียงกันนิดหน่อยขัดแย้งกันนิดหน่อยอะไรแบบนี้เป็นต้นได้ด้วย นะ ในเรื่องของการงานแม่หมอมองว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกอย่างมันจะดีขึ้นแหละนะอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะไพ่ The World ขึ้นมาใบแรกคือทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะ perfect นะคะค่อนข้างที่จะดีงามเลยทีเดียวสำหรับในชีวิตของคุณเนาะ ถ้าจะมองในเรื่องของอุปสรรคตัวคุณเองก็เป็นอุปสรรคเกี่ยวกับตัวคุณเองนั่นแหละเกี่ยวกับในเรื่องของความดื้ออะไรแบบเนี้ย นะเกี่ยวกับในเรื่องของความดื้อเนาะ แล้วก็ ช่วงอะไรอย่างการเงินการงานความรักสุขภาพบ้างนะคะสุขภาพ เรื่องหัวเข่านะคะเรื่องหัวเข่า เรื่องหลังคอ บ่าไหล่เนี่ยหลังนะคะมีเกณฑ์ปวดเจ็บปวด เอวสะโพกบางคนนั่งนานบางคนนั่งทำงานนานๆนะ ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของ ปวดเอวปวดหลังอะนะคะออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้เป็นได้หมดเลย นะแล้วก็ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านมากฝึกทำสมาธิบ้างนะคะให้มีสติ ให้มีสมาธิเนาะพอมีสติมีสมาธิปุ๊บเนี่ยอารมณ์มันจะแจ่มใสขึ้นไม่งั้นคุณคิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะปลอดโปร่งมากขึ้นแล้วมันจะคิดมันจะตัดสินใจทุกอย่างได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ คุณมีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนอกนั้นทุกอย่างดีหมดเลยไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยนะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูตามอายุบ้างนะคะ คนที่ อายุเดี๋ยวแม่หมอจะไม่ได้ดูทุกช่วงอายุนะแต่จะดูเฉพาะช่วงที่เด่นๆนะคะ อายุ25 26นะมีเกณฑ์แต่งงาน25 26 27 41 42 43นะคะมีเกณฑ์พบรักพบเนื้อคู่หรือไม่ ก็อาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือเป็นช่วงที่คุณแฮงเอาท์บ่อย บางทีสังสรรค์กับครอบครัวอะไรแบบนี้ได้นะชาวราศีกันนะเป็นช่วงที่คุณ เจอญาติมิตรเจอครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ช่วงอายุที่แม่หมอบอกมาเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเจอความรักที่ดีก็ได้นะคะความรักที่เข้ากันได้นะมันเป็น3ถ้วยมันเป็นความรักที่ความสุขแบบนี้เป็นต้นนะคะ ช่วงอายุ18 19 28 29 44 45 46ระวังเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหน่อยนะเรื่องทัศนคติที่มันไม่ตรงกันอะไรแบบนี้นะคะก็เพลาๆในเรื่องของอารมณ์หน่อยนะอาจจะเป็นอารมณ์ร้อนนะคะอาจจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทได้ง่ายอะไรแบบนี้เป็นต้น นะ อายุ 37 38 39 53 54 55 ถ้าช่วงนี้ก่อนหน้านี้นะคุณอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่าชีวิตของคุณอาจจะไม่ค่อยดีบอกได้เลยว่าช่วงอายุช่วงนี้นะคุณจะดีขึ้นนะคุณจะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลืออย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียวนะคะชีวิตคุณจะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเลย นะหรือว่าถ้าเกี่ยวกันในเรื่องของความรักมีเกณฑ์คนเก่าจะวนกลับมาด้วยนะคะช่วงอายุประมาณนี้ที่แม่หมอบอกนะใครที่เลิกกันไปมีเกณฑ์ได้กลับมาพูดได้กลับมาคุยกันนะคนเก่าๆอะไรแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามบุญตามกรรมแม่หมอจะพูดอย่างนี้ด้วยนะ Judgment มันเป็นไพ่เกี่ยวกับเวรกรรมบุญกรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะถ้าคุณเป็นคนที่ทำบุญมาตลอดให้ทานมาตลอดสวดมนต์ไหว้พระนั่งวิปัสสนากรรมฐานมาตลอดนะคะผลบุญจะให้คุณผลบุญจะส่งผลให้กับคุณให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ถ้าก่อนหน้านี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยทำบาปกรรมเอาไว้มากๆนะแม่หมอบอกเลยว่า ระวังเรื่องผลกรรมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้หมั่นสวดมนต์บ่อยๆนะคะสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะหรือคุณจะไปทำทานตักบาตรก็ได้ด้วยนะคะทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับบุญกุศลนะเพื่อให้ชีวิตคุณมันดีขึ้นตามลำดับนะ ส่วนอายุ 34 35 36 50 50 51 52 68 69 70 มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆนะคะการเงินค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ล่ำซำเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรมันเป็นเงินเป็นทองนะคะจะเป็นช่วงที่คุณหาเงินได้ง่ายมากๆเลยเนาะเป็นช่วงเวลาที่ดีของชีวิตนั่นแหละนะคะ ส่วนอายุ 24 เนี่ยคือจะได้รับโอกาสที่ดีนะจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์จะมีคนช่วยเหลือจะมีคนคอยดูแล take care เรามีคนเมตตาเรานะคะก็โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์เนาะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอให้คุณโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ